ครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการเขียน flowchart นะครับที่ คำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ในการ ทำงานตรงนี้ก็จะรับ input สอง ตัวนะครับ ก็คือ สูงนะฮะแล้วก็ฐานนะครับ ผมก็ลากมาครับสองตัวนะครับสอง input นะครับ เดี๋ยวผมขอย่อนิดนึงครับนะเสร็จแล้วก็มีการคำนวณนะครับมีการ process นะครับ ผมก็ลากอันนี้เข้าไปครับ assignment เข้าไปนะครับ คือคำนวณพื้นที่นะครับ จากนั้นนะครับก็มีการ output ออกไปนะครับ ผมก็ลากมาวางตรงข้างล่างนี้นะครับ ว่า ให้แสดงให้ดูว่าพื้นที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก็อันบนสุดนะครับ บอกว่าให้อะไรนะฮะให้ enter นะฮะ enter ความสูงนะฮะ height นะฮะเสร็จแล้วก็เก็บเป็นตัวแปรชื่อว่า h แล้วกันนะครับนะขอเปลี่ยนชื่อนิดหนึ่งนะครับเป็น h นะครับ กด done นะครับ เสร็จแล้วก็ต่อนะครับ enter base นะฮะฐานนะครับตั้งชื่อว่า b นะครับนะ นะครับเสร็จแล้วกด done นะครับ นะ อ๋อนะครับผมต้องใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับมี error นิดนึงครับนะ รอไว้นะกด done นะครับนะเสร็จแล้วก็คำนวณนะครับนะ ก็บอกว่าให้ area นะครับ นะเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะฮะคูณ ฐานคูณสูงนะครับ กด done นะครับ แล้วก็แสดงผลนะครับ ก็บอกว่า the area is นะครับบวกกับ a area นะครับ เมื่อกี้ที่เราประกาศไว้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการบวกต่อนิดนึงครับว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ unit นะครับกี่ กี่ตารางหน่วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็น unit ยกกำลังสองอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ อันนี้ก็ จริงๆเดี๋ยวขอเขียนตรงนี้นึงครับว่าอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ นะครับผมเขียนว่า เครื่องหมายคำพูดนะครับ the area นะครับ is นะแล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดนะครับ แล้วผมก็บวกเข้ากับนะฮะชื่อตัวแปรนะ area นะครับ บวกกับ อีก string หนึ่งนะครับ string ที่เขียนว่า unit นะฮะยกกำลังสองนะครับ พื้นที่เท่านี้ตารางหน่วยนะครับ อันนี้บอกว่าเป็นตารางหน่วยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็กด done นะครับนะ โอเคครับ ก่อนจะ run นะครับ ก็เช่นเคยนะเราต้องคาดหวังก่อนนะครับว่าที่เราจะเจออะไรบ้างนะครับ มาถึงปุ๊บโปรแกรมมันก็ถามว่าให้ enter ความสูงนะฮะ enter ฐานนะฮะแล้วอาจจะใส่ค่านี้เข้าไปครับนะใส่สูงสูงสิบนะครับนะแล้วก็ ฐานก็เป็นเป็นเจ็ดนี่นะครับ <coughs> นะครับ เพราะพื้นที่ออกมาตรงนี้ก็เท่าไหร่ครับ เป็นสามสิบห้าอะไรอย่างนี้นะครับนะ หรือว่าถ้าเรา ลองกับอีกเลขหนึ่งครับ ต้องการให้มีเป็นทศมีสุดเป็นมีเป็นทศนิยมนะครับ เราก็อาจจะใส่นี้เข้าไปครับ เป็นเลข สามนะครับ สามกับเลข สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็ จะได้เป็นเท่าไหร่ฮะ ห้าจุดสามสาม หารสองนะครับ ก็เป็น สิบ หกจุดห้า นะครับ นะครับ ก็ สองชุดนี้นะครับ ทดสอบดูนะครับ นะ ป้อน สิบเจ็ด ปุ๊บ ออกเป็น สามสิบห้า นะครับ ถ้าป้อนข้อมูลเข้าไปนะ สามกับ สิบเอ็ด ออกเป็น สิบหกจุดห้า นะครับ ก็ลองรันดูนะครับ นะ นะครับ ป้อนเข้าไปฮะ สิบ นะครับ เจ็ด enter นะครับ อ่ะ ผลที่ออกมาเป็นเท่าไหร่ฮะ สามสิบห้า นะครับ the area is นะฮะ สามสิบห้า ตารางหน่วยนะครับ โอเคครับ ต่อนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ป้อน สาม นะครับ แล้วก็ป้อน สิบเอ็ด เข้าไปนะครับ ผลที่ออกมาต้องเป็น สิบหกจุดห้า นะครับ นะครับ ก็ถูกต้องครับนะ เป็นตามที่เราคาดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การ การเขียน flowchart นะ ที่คำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะมีการรับข้อมูลสองครั้งนะครับ สองตัวแปรนะ h กับ b นะครับ